เรากำลังจะไปอะไร
ไป
ดูสัตว์
ดูสัตว์
All the animals are. Yeah,
ที่
smells them as he goes along.
มามาบู
ขณะนี้
เรากำลังเตรียมตัว
กลัวน้องหนู
นายพี่โพกครับนี่ไงหรือจะไปพร้อมกันฮะใครรอก่อนนะ
ไปสองคน
นี่ผู้นำเราไปส่องสัตว์
อธิบายหน่อย
อธิบายหน่อย
If you see something, let's not stand up.
ขับรถห้ามยืนนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะห้าม
ห้ามพูด
ห้ามพูดห้ามคุย ห้ามยิ้ม
ห้ามสบตากัน
กลับบ้านเถอะ
ข้อแม้เยอะ
แม่เยอะ ยิ้มได้ครับยิ้มได้
นี่กำลัง
เดี๋ยวยิ้มว่าสัตว์แล้วทำไงเขาตามมาทำไงอ่ะ
เอาหมวกออก
ก็นี่ตัวกวาง red hartebeest นี่แหละ ครับผม
นี่ถ่ายวิดีโออยู่
ตอนนี้เยอะครับเป็นฝูงเลยครับ
ไม่ใช่ของไทยนะ
อันนี้ควายป่า
ควายป่าครับ
ใช่แต่ว่าลำตัวเหมือน
ควายป่านี่เยอะหน่อย
ดูลูกมันสิครับ
แรดเผือกแรดเผือกอันนี้ ได้ยินไหมแรดเผือก
นั่นแหละครับมีลูกด้วย
ไอ้น้องถ่าย
เดี๋ยวคุยกันครับ
เดี๋ยวจานต้อง
นี่แหละเอากวางนิดนึงครับใกล้ๆ
อันนี้ม้าลายใช่ป่ะ
สวยนะ
แหมเห็นบ่นอยากมันจังเลยอย่างเงี้ยได้มาแล้ว
เขาจะเห็นทุ่งหญ้า
สมใจนึกแล้ว
สีฟ้า ตาสีเขียวด้วยต้องติดท้องฟ้าไปด้วยครับจะสวย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เขาถ่ายหลบพระอาทิตย์ให้เขาถอยมาให้
今天我们看马
我们看
好啊。我爱你。
ไปถ่ายสั้นไอ้กล้องสั่นเลยวะ มันเต้นเลย เอาสวยมากเลย
สมัยลี่
แถม มี
อิสลาม
อ่ะว่าไง เปล่าอ่ะเที่ยวเมืองจีนสนุกไหม
เที่ยวถูกสนุกสุดๆไปหาที่ไหนได้20,000 กว่าเองค่ะ
จิ๋วใช่โกยังไม่มีเลย
จีเจี้ย
อย่างเจี้ย
เจี้ยเจี้ย
อะไรนะ
วันนี้
จังเจี้ย
อะไรนะ วันนี้เรามาเที่ยวป่าจางเจียเจีย แอนจิวใจเกิลว่าไงคะสนุกอ่ะ
เนี่ย
หวาน
ต้นไม้จะ
เพลินหวานเหรอเพลินหวานอ่ะ สรุปว่าบอกให้ดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่หมูป่าหมูป่า โอ้โห
ตัวใหญ่เนี่ย
เห็นไหมเนี่ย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  น่ารักเลย